โย่กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel ครับ ก็ต้องบอกว่าสักพักหนึ่งแล้วนะครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปอะไรออกมาเลยนะ เพราะว่าเป็นหวัดด้วยนะครับ แล้วก็มีอาการคล้ายๆกับเป็นลองโควิดหรือเปล่าก็ไม่แน่นะ เสียงก็เพิ่งได้กลับมาเป็นปกติก็ยังไม่100%นะฮะ แต่วันนี้นะครับก็ต้องเอางานแอคชั่นฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ถ่ายทำไว้นานแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสกลับมาพากย์เสียงนะครับสำหรับเจ้า Silver Knight เวอร์ชัน2 จากงาน Mythic Legion นะครับ วันนี้ผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ แกะถาดพลาสติกออกมาดูนะครับ นี่คือไอเทมที่ให้มานะครับในกล่องของเจ้า Silver Knight เวอร์ชัน2 ตัวนี้ครับ นี่ฮะ ต้องบอกว่าตัวนี้จริงๆ ผมก็รอมาพักหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว body ในเวอร์ชั่นที่มีการพัฒนาขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่ครับ Silver Knight นะครับ และขนาดตัวอักษรก็ยังคงเป็นสีเงินด้วยเช่นกันนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะมาดูกันครับมีอะไรมาบ้างนะครับ ครับเมื่อแยกออกมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีเป็นถาดพลาสติก แบบนี้ครับ แล้วก็จะมีเป็นไอเทมที่ให้มานะครับกับตัวฟิกเกอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาวุธ หรือจะเป็นในส่วนของโล่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโล่ตัวนี้สวยงามมากจริง ๆ ครับ เป็นลักษณะสีทองสีเหลืองแบบนี้ครับ คือโล่ของงาน Mythic Legion นะครับ ก็พัฒนาด้วยกันออกมาหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเดิมๆธรรมดาที่มีการ paint สีเฉยๆนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบรูปทรงดูมีมิติมากขึ้นแบบอันนี้ครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ล็อกกับแขนหรือที่จับกับมือก็ให้มาด้วยกันทั้ง 2 แบบนะครับ อันนี้ฮะ ถ้าเกิดเราติดเอาไว้ตรงนี้ก็สามารถที่จะล็อกกับแขนของตัวฟิกเกอร์ได้ หรืออาจจะให้แบบจับกับมือก็ใช้อันนี้ได้เช่นกันครับ นี่มันดูสวยงามจริง ๆนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของที่เราสามารถนำมาประกบติดกับโล่ได้เช่นกันครับ หรืออาจจะถือเป็นโล่แยกต่างหากก็ได้เหมือนกันนะฮะนี่ครับอ่ะสมมุติว่าผมเอามาติดแบบนี้ก็จะเป็นโล่ตรามังกรเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะเหมือนกับแบบได้โล่มา 2 อันเลยนะครับนี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆเอามาประกบด้านบน ก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับ ในส่วนของตรงกลางที่มันเป็นกลมๆแบบนี้นะฮะเราสามารถดันให้มันออกมาแบบนี้ครับ หลังจากนั้นให้เรานำเอาในส่วนที่เป็นโล่ของตรามังกรมาใส่เข้าไปแบบนี้ครับเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับโล่อันใหม่ที่ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็เราสามารถติดตั้งกับตัวฟิกเกอร์ได้เช่นกันครับ นี่ใครชอบเล่นแบบนี้ก็สามารถนำมาติดตั้งได้เนาะอ่ะมาดูชิ้นส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวของขนหงอนไก่ที่จะอยู่บนศีรษะหรือในส่วนของ helmet ของตัวฟิกเกอร์อัศวินของเรานะฮะนี่ครับ แล้วก็ในส่วนของหัวไหล่นะครับ ก็จะให้มาเป็น สีเงินแบบนี้นะครับ ซึ่งวัสดุก็จะเป็นคล้ายๆกับ พลาสติกผสมยางนิ่มๆนะครับ ก็สามารถขยับได้นะ สามารถบีบได้ด้วย แล้วก็ในส่วนของหน้ากากของตัว helmet นะครับ ก็มีให้เปลี่ยนมาด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับ ส่วนตัวผมค่อนข้างจะชอบอันนี้นะ สวยงามดีนะครับ อ่ะมาดูชิ้นส่วนต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหอกอัศวินครับ ก็จะมีเป็น ในส่วนที่สามารถนำเอามาต่อกันได้นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ ปลายหอกก็สวยงามครับ ดูคมดูมีมิตินะครับ ดูเป็นสีเงินนะครับ ก็ประมาณอย่างนี้นะครับ ตัวก้านด้ามจับนี่จะเป็นสีทองนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของดาบครับ ก็จะมีเป็นฝักเป็นสีน้ำตาลมาให้ แล้วก็ดาบก็จะคงยึดพื้นที่จะเป็นสีทองกับสีเงินเช่นกันครับ สวยงามนะครับในส่วนของดาบนะ ก็ทำมา สวยเลยทีเดียวนะ อ่ะมาดูกันต่อครับ คราวนี้เรามาดูกันที่ตัว Action Figure ครับ เนี่ย ใบหน้าที่ให้มานะครับ ก็ ตรงในส่วนของ helmet ด้านหน้าเมื่อสักครู่ที่ผมให้ดูนะครับ ก็จะมีอันนี้กับอันที่ ให้เปลี่ยนมานะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เนาะ แล้วก็ตรงที่เป็น คล้ายๆกับเป็นชุดเกราะในส่วนของกระโปรงก็สามารถงอได้ครับ เป็นวัสดุคล้ายๆกับพลาสติกผสมยางนะฮะ นี่ครับ เนื่องจากมันเป็น body ที่มีการพัฒนาแล้วนะ ก็ ข้อต่อพวกจอยพวกนี้นะครับ จุดขยับก็จะค่อนข้างดีขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ มันดูสมส่วนยิ่งขึ้นครับ คือต้องบอกว่างานของ Mythic Legion นะครับ ก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัสดุที่ให้มานะครับ หรือ จุดขยับต่างๆที่ทำมาใหม่นะครับ รวมถึงเนื้อเรื่องที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาจนทำให้ ดูเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ก็เพื่อนๆหาเสพกันได้จากหน้าเว็บของงาน Mythic Legion หลักๆของเขานะครับ ก็คือของ Four Horsemen นั่นเองครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นมือที่ให้มานะ ก็มีมาให้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ helmet ตรงนี้ครับ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ เราสามารถถอดออกมาได้อย่างนี้ฮะ แล้วก็เอาอันที่เราอยากได้เมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่าอันนี้ผมชอบมากนะ มัน ดูค่อนข้างเท่ดีนะ คล้ายๆกับเหมือนพวกตัวละครตัวเอกจากเกม Dark Souls อะไรประมาณนี้นะ นี่ครับ ก็จะเป็นยางนิ่มๆผสมพลาสติกนะครับ ครอบเข้าไปเนาะ แล้วก็ด้านบนของเขาเนี่ยก็สามารถนำเอาในส่วนที่เป็นหงอนไก่สีแดงแบบนี้ครับ มาเสียบลงไปได้นะ มันจะมีเป็นช่องให้ใส่แบบง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้น่าจะเป็นแอคชั่นฟิกเกอร์ของทาง Mythic Legion อีกตัวหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆควรจะมีเอาไว้นะครับ บางคนก็ถ้าอยากจะสร้างเป็นกองทัพนะครับ ก็สามารถ เพิ่มจำนวนได้นะ 1 2 3 4 5 ตัวไปนะครับ เพราะว่ามันดูค่อนข้างที่จะเท่แล้วก็นำไปยืนโชว์กับพวกฉากหลังที่เป็นพวกปราสาทอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างดูดีนะฮะแล้วก็นี้เป็นเกราะหัวไหล่เมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่ามันเป็นวัสดุคล้ายๆกับพลาสติกผสมยางนะครับ แล้วก็ตรงสาย belt สายคาดก็ให้มาสวยงามนะครับ เราสามารถนำเอา ด้ามดาบตรงนี้ครับที่เป็นฝักดาบนะครับ มาเสียบ นะครับ ไว้ในช่องตรงนี้ครับ นี่ อัศวินของเรานะก็ดูเท่เลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับ สามารถนำมาติดตั้งคู่กับโล่เมื่อสักครู่ได้นะครับ นี่ ก็อันนี้ผมใส่เป็นที่ล็อกแขนไว้ก่อนนะฮะนี่ครับ นี่ดูเท่มากเลยนะ สีเงินแวววับแบบ <laughs> ใครที่ชอบสายอัศวินต้องมีครับตัวนี้ฮะนี่ฮะ และอีกอย่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อเทียบขนาดคู่กับเจ้างานของ Mythic Legion ที่เป็นคนแคระก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เอามาถ่ายแอคชั่นสวยๆได้นะครับ หรือเอานำมาสลับ วัสดุอุปกรณ์กันก็จะได้แอคชั่นฟิกเกอร์ตัวใหม่ที่สวยงามเช่นกันครับ